ครับเราก็มาถึงตอนที่ห้านะฮะ เราก็ ในวิชา น้ำและสังคม เราก็ยกประเด็นหลายเรื่องแต่ตั้งแต่เรื่องของภัยพิบัติต่างๆแล้วก็รูปแบบของมลพิษการปนเปื้อนนะ ที่มันก็คือคำถามกันในฐานะที่เราอยู่ในมหาลัยว่าเรา ทำงานวิจัยด้วยนอกจากการศึกษาเนี่ยงานวิจัยได้ช่วย แก้ปัญหานี้ยังไงได้บ้างนะนี่ก็ ขอยกตัวอย่างสองกรณีที่เราไปทำวิจัยเรื่องของตัว ปัญหาของลุ่มน้ำน่านนะโดยเฉพาะป่าน่าน ซึ่งถ้าอยากจะดู sandbox นะในช่วงหลังในเอกสารก็จะมีตามเว็บนี้ อันหนึ่งที่เรามีไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับแก้การเกิดการแก้ปัญหาภัยแล้งในระยองหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เราได้ทำได้บ้างอันนี้เราก็จะแบ่งเป็นสองตอนนะขอเล่าสู่กันฟังนะว่า มันเราได้ทำอะไรแล้วมันได้เกิดแนวทางการแก้ปัญหาเป็นไงได้บ้างนะครับ ในเรื่องน่านเนี่ยหลายคนก็คงจะได้ยินมาบ่อยนะว่า เป็นแหล่งต้นน้ำประเทศไทยโดยเฉพาะในเขตเจ้าพระยาเองเราก็มีปิงวังยมน่านนะน่านเนี่ยก็เป็นลุ่มน้ำสำคัญหนึ่งซึ่ง เป็นการให้น้ำให้กับลงในพื้นที่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็น เขต ตัวจังหวัด พิษณุโลกลงมานครสวรรค์ยาวมาถึงอยุธยากรุงเทพเนี่ยทั้งหมดเนี่ยน้ำทั้งหมดนี้ก็มาจากแม่น้ำน่านส่วนหนึ่ง หลายคนก็คงได้ยินว่าป่าเปลี่ยนแปลงไปนะ ในการวิจัยเราก็ต้องมายืนยันว่าตกลงป่าเปลี่ยนแปลงจริงไหม เราก็มีตัวเลขตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เรามีตัวเลข สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะในแง่ของภาพถ่ายดาวเทียมดูว่าป่านี้เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะ ในแง่นี้ก็จะมีตัวเลขตั้งแต่ปี เห็นว่าพื้นที่ในตัวน่านเองก็จะมีพื้นที่ที่ป่าลด ในเปอร์เซ็นต์ที่ต่อปีนะแตกต่างกัน โซนสีแดงก็มากหน่อย นะโซนที่สีเหลืองก็กลางกลางสีเขียวก็อยู่ระหว่างที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ก็เป็นให้เห็นว่าเราเราพูดถึงป่าเองเนี่ยลักษณะการเปลี่ยนแปลงก็ยังมีเปลี่ยนแปลงตามแต่ละพื้นที่ที่ไม่เท่ากัน ซึ่งเราก็ไปศึกษาน่านนะตั้งแต่ขึ้นไปดูต้นน้ำเลยว่าต้นน้ำเราน่านอยู่ที่ไหนนะอันนี้ก็คือไปถึงตัวเหนือสุดนะฮะที่ก่อนที่จะเกิดแม่น้ำจะเป็นลำน้ำเล็กๆนี่ก็เริ่มจากสำรวจแล้วว่าตัวสภาพน้ำลำน้ำเป็นยังไงบ้าง อีกตัวหนึ่งที่เราตั้งข้อสังเกตคือว่าการมีป่ากับไม่มีป่าเนี่ยมันมีผลไหมนะซึ่งในพื้นที่ในลำน้ำน่านเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ประมาณร้อยกว่าแห่งนะที่ยังมีป่าสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันดูแลไม่ได้ตัดไม้นะอย่างที่เราเห็นกัน นะเราก็ไปศึกษาเทียบกันดูว่าในพื้นที่ที่มีป่ากับไม่มีป่าเนี่ยมันมีองค์ประกอบยังไงและมันมีส่งผลต่อ ตัวน้ำหรือคุณภาพน้ำอย่างไรบ้างนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราไปดูป่าเมี่ยงนะ สิ่งที่เราเห็นชัดก็คือว่าเมื่อมีป่าแล้วในป่าเองสามารถจะมีสร้างคุณค่าหรือว่ารายได้ให้กับชุมชนเองเนี่ยก็ชุมชนก็จะดูแลเพราะว่าอันนี้เป็นแหล่งรายได้ของเขาด้วยในป่าดังกล่าวเนี่ยเขาก็มีการปลูกเมี่ยง ใต้ซึ่งเป็นชาแบบหนึ่งนะฮะ แล้วเอาเอาเอาใบเนี่ยมาหมักทำเป็นตัวใบเมี่ยงซึ่งจะทำเป็นแหล่งรายได้หลัก อันนี้จริงๆมีวัฒนธรรมยาวตั้งแต่สมัยล้านนาเลยนะว่าเป็นแหล่งที่ส่งเมี่ยงเป็นพัฒนาการให้กับตัวเชียงใหม่มานาน จากการที่มีป่านี่เราก็จะสังเกตได้ว่าในหน้าแล้งเนี่ยในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะมีน้ำทั้งปี นะ น้ำที่จะไหลนี่ไม่ได้หน้าแล้งเองนะขณะที่ในพื้นที่ที่ไม่มีป่าเนี่ยแนวโน้มป่าน้ำในในลำน้ำก็จะแห้งลง อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นนะว่าการเปลี่ยนแปลงระหว่างที่ป่ากับไม่ป่าเนี่ยผลกระทบเนี่ยอย่างน้อยสุดชัดเจนในหน้าแล้งว่าจะมีน้ำคงเหลืออยู่หรือเปล่า ซึ่งเราก็ทำการติดวัดนะทำการวิจัย งานวิจัยแล้วก็ให้ตัวชุมชนเข้ามาช่วยด้วยโดยเราก็จะไปติดถัง นะน้ำวัดน้ำฝนดู นะเป็นเวลาสองสามปีดูแล้วก็วัด น้ำที่ตัวลำน้ำอย่างที่ให้เห็นนะดูการเปลี่ยนแปลงว่าฝนตกมาแล้วเนี่ยน้ำออกมามากน้อยแค่ไหนแล้วก็น้ำเนี่ยยาวไปจนถึงหน้าแล้งนี่มันมีน้ำเปล่า จริงๆเราเก็บตะกอนด้วยนะว่าตะกอนมีผลไหมระหว่างมีป่ากับไม่มีป่านะฮะ ผลที่เราได้ก็คือว่า ถ้าเรามาดูในย้อนหลังใน ตัวลำน้ำเองก็จังนะแต่ว่า ตัวป่าตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็หลังที่มี สามสิบหก เนี่ย ตัวลักษณะของ ฝนที่ตกที่ที่ต่อหนึ่งหน่วยที่เท่ากันเนี่ยน้ำท่าออกมาอย่างไงก็จะเห็นว่า ในช่วงเส้นสีดำนี่จะเป็นช่วงที่ ป่ายังมีเยอะอยู่นะ ส่วนช่วงที่เป็นสีน้ำตาลจะเป็นแตะๆที่เป็นช่วงที่หลังปีสามสิบหกนี่ป่าเริ่มลดลงไปมากแล้วนะ สิ่งที่สังเกตก็เห็นว่าอันนี้ก็เป็นเขตที่เป็นต้นส่วนต้นน้ำ ส่วนที่เป็นกลางน้ำแล้วส่วนที่ปลายน้ำนะส่วนที่ต้นน้ำที่ชัดเจนว่า ก่อนช่วงที่มีป่าเนี่ยลักษณะพีคหรือว่าน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยก็จะไหล ในเลทฝนตกมาแล้วก็จะออกมาหนึ่งเดือน นะมีภูเขาก็สูงลง นะและหน้าแล้งก็จะมีฝนยาวออกมาแต่ที่ถ้าหลังจากที่ป่าน้อยลงเนี่ยฝนเมื่อฝนตกเนี่ยน้ำก็จะไหลออกมาเร็วขึ้น และภูเขาที่เกิดขึ้นคือปริมาณน้ำที่ไหลก็จะสูงขึ้น หลังจากที่ฝนหายปุ๊บเนี่ยแนวโน้มก็จะลดลงทันที นี่ก็เป็นแนวโน้มเกิดขึ้นทั้งในตัวต้นทางปลายเหมือนกันเพียงแต่ว่าลักษณะของปริมาณที่แตกต่างกันเนี่ยนี่คือความแตกต่าง ในตัวต้นเนี่ยจะมีมากกว่า อันนี้ก็จะเห็นว่าผลกระทบการมีป่าไม่มีป่าเนี่ยมีผลต่อลักษณะของรูปร่าง นะของตัวปริมาณน้ำ แล้วก็การเกิด นะของ พีคหรือฝนที่ตกมาอันนี้ก็จะทำให้เกิดแนวโน้มเกิดภาวะน้ำท่วมได้นะฮะเมื่อเกิดฝนที่สูงมาก เราเองยังศึกษาต่อนะว่า ปริมาณน้ำเนี่ยใน อดีตนี่นะ อันนี้เป็นปิง เป็นวังเป็นยมเป็นน่าน เห็นว่า น้ำในเขื่อนของที่ไหลลงภูมิพลนะฮะ แล้วมีผลส่งมาสู่ตัวภาคกลาง ลงมาถึงกรุงเทพนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากฝนที่ตกเหนือเขื่อน นะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตกที่ใต้เขื่อน นะอันนี้แม้ลุ่มน้ำน่านเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยมีส่งน้ำให้กับภาคกลางโดยเฉพาะเขตกรุงเทพเนี่ยรวมแล้วประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ แม่น้ำ ปิง นะก็มีผลอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกประมาณสัก สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มาจากตัวแม่น้ำยม นะและแม่น้ำวังประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะสองแม่น้ำเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆว่า บทบาทของตัวแม่น้ำน่าน ตั้งแต่ตัวเหนือเขื่อนกับใต้เขื่อนเนี่ยก็ตกตัวเลขประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โดยเฉพาะในหน้าแล้งนี่มีผลต่อการใช้น้ำในภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพมาก ดังนั้นการที่น้ำมีมากมีน้อยในส่วนของลุ่มน้ำน่านก็จะมีผลต่อมีน้ำมีมากถ้าน้ำในหน้าฝนมากอันนี้ก็จะมีผลต่อการน้ำท่วม ถ้าน้ำหน้าแล้งมีน้ำคงเหลือเยอะมากอันนี้ก็ทำให้น้ำในหน้าแล้งในส่วนนี้มีความมั่นคงมากขึ้น อีกอันหนึ่งที่เราศึกษาคือว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคตเป็นไงบ้าง เช่นว่าอันนี้ก็ประมาณ ศูนย์จุดสอง นะเปอร์เซ็นต์ที่จะได้จากตัวเขื่อนในอนาคตเนี่ยเราจะต้องพึ่งพาน้ำจากตัวน้ำส่วนตอนบนนะอัตราที่สูงขึ้น ศูนย์จุดสองห้า น้ำที่ได้มานี่ก็จะลดลงจากเดิม ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ นะในส่วนกลางและในส่วนล่าง นี่เห็นว่าภาพบทบาทโดยเฉพาะจากนี้ไปประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย แนวโน้มน่านจะลดลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ย นี่ก็เป็นอันหนึ่งเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยจะมีผลทำให้น้ำน่านจะวิวหรือส่งน้ำให้กับภาคกลางน้อยลง นี่ก็เป็นสองเรื่องใหญ่ๆคือว่าหนึ่ง การเกิดป่าเมื่อเกิดป่าเนี่ย ลักษณะของฝนไม่ได้ฝนอันเดียวกันแต่ว่า ลักษณะของน้ำที่ไหลลงมาจะแตกต่างกัน สองการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย ก็จะทำให้ โอกาสได้ที่ได้น้ำเนี่ยน้อยลงไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับอดีตนะ ในนี้ก็เป็นสมดุลนะเห็นว่าปกติเนี่ยเราก็มีน้ำไหลจากที่ต่างๆลงในอ่างประมาณสักเก้าหมื่นเก้าพันล้าน แล้วก็ลงมาจากข้างล่างอีกแล้วก็ส่งมาอีกก็รวมแล้วประมาณหมื่นกว่าล้านต่อปีที่ส่งให้ภาคกลางนะในแง่นี้อัตราส่วนนี้จะสำคัญมากเพราะว่าถ้าในการปลูกป่าไม่ปลูกป่าเนี่ย ฝนที่ตกอาจจะเท่ากันแต่ว่าน้ำที่ไหลเข้ามาเนี่ยจะเร็ว แล้วก็ลงมาเลยพอหน้าแล้งเนี่ยน้ำก็จะไม่มีเพราะฉะนั้น การพึ่งพาอ่างจะสูงมาก ในอนาคตถ้าป่าไม่มี ถ้าเราสามารถจะรักษาป่าได้เนี่ย ป่าก็จะช่วยทำตัวเป็นเขื่อน น้ำที่ไหลมาก็ทยอยเพราะฉะนั้นเขื่อนเนี่ยจะทำใช้น้ำได้หลายครั้ง ฝนที่ตกในช่วงแรกออกมาแล้วเข้ามาปล่อยที่เหลือหน้าแล้งน้ำก็ยังมีปล่อยได้เพราะฉะนั้นเราก็จะมีน้ำได้ทั้งปีมากขึ้น นี่ก็เป็นบทบาทหนึ่งที่น่านมีบทบาท เรื่องนี้ทำให้เกิดกิจกรรมรณรงค์ในเรื่องของการปลูกป่า นะให้ชุมชนสามารถปลูกป่าเพื่อจะทำเอาป่าเนี่ยให้เป็นเขื่อนใต้ดิน นะเก็บเพื่อให้น้ำนี่ซับและอยู่ได้ระยะยาวขึ้น การวิจัยเนี่ยเราก็สรุปได้ว่า เรารู้ชัดว่าป่ากับปริมาณน้ำและลักษณะน้ำท่าที่ไหลมาแตกต่างกันไง นะก็คือมีป่าเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยเก็บ เมื่อฝนตกมาแล้วก็เก็บในป่าแล้วก็ไหลมาโดยเฉพาะในนาแล้งที่ดีขึ้นขณะที่ไม่มีป่าเนี่ยเมื่อฝนตกน้ำก็จะไหลลงมาเลย นะนี่ก็ก่อให้เกิดน้ำท่วมพอหน้าแล้งก็ไม่มีผล นะไม่มีน้ำไหลมาน้ำก็จะแล้งขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี่มีแนวโน้มนะในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมีการแกว่งแล้วก็น้ำจะมีแนวโน้มน้อยกว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ นี้ขณะที่เราต้องการน้ำเพิ่มขึ้นปีหนึ่ง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เรามีน้ำที่ลดลงได้อันนี้ก็จะทำให้การ ภาวะการขาดแคลนน้ำมีมากขึ้น นั่นจะว่าการเปลี่ยนแปลงป่ามีส่วนต่อน้ำท่วม แล้วก็น้ำใช้ในภาคกลางพอสมควร งั้นการรณรงค์ในเรื่องการปลูกป่าเนี่ยก็เป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาระยะยาว จะต้องมีเพราะว่าป่าจะเกิดขึ้นก็ใช้เวลา สามถึงห้า ปีถึงสิบ ปีนะ งั้นการแก้ไขเรื่องปัญหาด้วยการปลูกป่านี่จะช่วยแก้ปัญหาระยะยาวป่าจะทำหน้าที่เหมือนกับเขื่อนใต้ดินที่เก็บไว้ แต่การปลูกป่าเนี่ยเราไม่สามารถอยู่ได้เพราะมีปัจจัย การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ปลูกป่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็มีเรื่องของรายได้ของชุมชนที่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีมาตรการอื่นที่ ช่วยกันปลูกป่าและมีรายได้ด้วย เราสามารถต้องสร้างสถานเศรษฐกิจใหม่ให้กับพื้นที่ ปัจจุบันนี้แนวคิดเราก็หมายว่าถ้าเราสามารถจะลด พื้นที่ป่าเพิ่มพื้นที่ป่าสูงขึ้นมาอีกสักแต่เดิมตอนนี้เรามีป่าเหลือประมาณสี่สิบเราตั้งเป้าให้มีป่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะฮะ งั้นถ้าเราสามารถจะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เราก็จะต้องไปรณรงค์ให้เกิดการปลูกป่า เมื่อมีการปลูกป่าแล้วชุมชนก็มีพื้นที่น้อยลง งั้นเราจะต้องมีพืชที่ปลูกแล้วเนี่ยมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดิมได้หรือมากกว่าเดิมโดยใช้พื้นที่น้อยลงได้ อันนี้ก็จะเป็นเกษตรที่ผสมละนะนอกจากตัวข้าว มีข้าวโพดบ้าง มีผลไม้ไหมมีสมุนไพรไหมมีอะไรต่างๆเนี่ยตัวเนี้ย จะต้องไปส่งเสริม เพื่อให้ใช้ที่พื้นที่น้อยลง พื้นที่ที่เหลือจะได้ปลูกป่าได้ พื้นที่น้อยลงเนี่ยจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย อันนี้เป็นทางออกที่วินวินทั้งสองฝ่าย จริงๆว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้ ในฐานะเราเนี่ยเราก็ต้อง ภัยพิบัติ น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือน้ำแล้งระยะยาวเนี่ยป่าช่วยได้ งั้นเราจะช่วยยังไงบ้างนะที่เราได้เริ่มคำถามนะแล้วเราสามารถจะช่วยในการปลูกป่าได้ไหม เราสามารถจะช่วยในการส่งเสริมให้เกิดรายได้ เราสามารถจะช่วยทำให้เกิดพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะเข้าไปช่วยทำให้เกิดมีเมื่อเราปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้นะผักสลัดต่างๆถ้าคนจากเราสามารถไปช่วยก็จะทำให้เกิดเศรษฐกิจในชุมชนเกิดขึ้น ตัวเราเองก็สามารถจะช่วยได้ ในการไม่ว่าจะปลูกป่าเสริมรายได้เศรษฐกิจใหม่เพื่อช่วยให้พื้นที่เนี่ยมีพื้นที่ป่าจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ระยะยาว อันนี้ก็จะส่งผลทำให้เราลดภัยพิบัติแนวโน้มภัยพิบัติทางน้ำท่วม แล้วก็ภัยแล้งในระยะยาวได้ด้วยครับ นี่ก็เป็นคำตอบหนึ่งที่เราทำวิจัยแล้วก็ได้ข้อมูลมาแล้วก็นำไปสู่แนวทางการปฏิบัติซึ่งจะทำให้เกิดลักษณะวินวินได้ในการแก้ไขภัยพิบัติในเขตเมืองของเราได้ด้วยครับ ก็ก็จะขอจบตอนแรก ประมาณนี้นะครับ